สวัสดีครับ อยู่กับผมยอดพนมรุ้งAUTOCARนะครับ วันนี้ผมมีรถ Chevrolet Captiva นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล ปี 2011 มานำเสนอนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปรับชม สีสันภายนอกกันครับ รถครอบครัว 7 ที่นั่งพร้อมใช้งานเลยนะครับผม เดินทางใกล้ไกล สะดวกสบายครับ มาดูรอบๆ เราดูภายนอกกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาต่อด้วยภายในกันครับผมมาดูภายในกันครับ เบาะหนังสีดำภายในสะอาดครับภายในสะอาดมาก รถวิ่งไปแล้ว 130,000 โลครับผม นี่ครับดูภายในกันครับ ดูแถวที่2กันครับ ก็เบาะแถว3ครับผม ดูด้านหลังครับ ถ้าเราขนของเยอะเราก็พับ แถว3ได้ครับแล้วก็ นี่ครับผม ถ้าครอบครัวไหน ไม่ได้เดินทางเยอะครับก็นี่ครับพับแถว3เก็บเราใช้สำหรับขนของได้ครับ เรามาดูห้องเครื่องกันต่อเลยครับผม หน้าตาเดิมครับหน้าตาเดิม เครื่องยนต์ 2.0 นะครับดีเซล ประหยัดน้ำมันครับ ก็ท่านใดที่สนใจ ก็เดี๋ยวรายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้เลยนะครับผม สวัสดีครับ